กลับมาเจอกันอีกครั้ง วันนี้จะพาไปเที่ยว นี่เห็นป้ายไกลๆไหม มันคือให้ดูก่อน1แถม1เรามาเที่ยว1แถม1มันก็คือที่นี่เอง ดูป้าย สวนนงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยาไปเมื่อกี้ตามที่บอกนะก็คือ1แถม1เขามีโปร1แถม1อันนี้เรามาตอนเดือนเมษา ก็ตอนนี้หมดเมษาแล้วก็อาจจะมีโปรอื่นนะก็ไปลองกดดูตาม หน้า Facebook เว็บไซต์อะไรเขาก็ได้ โอเค อันนี้เป็นรถนำเที่ยวเราจอดรถเสร็จแล้วเขาก็จะมีรถนำเที่ยวคือซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็นั่งรถนำเที่ยวของเขารถนำเที่ยวก็เหมาได้อันนี้เราก็นั่งเหมารถมา ก็เดี๋ยวพาเที่ยวไปแล้วก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะ อันนี้วิ่งมาเป็น ด้าน เขาเรียกว่าเส้นทางที่จะเข้าสวนนะ ทาง ดูต้นทางขวาเนี่ยเห็นไหมที่อยู่ในกระถางเรียงๆผ่านไปลิบๆนู่นน่ะผ่านไปได้แค่ที่อยู่ในกระถางดำๆอ่ะอันนั้นต้นละแสนไม่รู้ต้นอะไรจำไม่ได้ อันนี้คือรถพามาจากที่จอดรถนะเมื่อกี้คือจอดรถตอนนี้วิ่งมาคือมันเป็นพื้นที่ของสวนแหละแต่ว่ารถก็พาจากที่จอดรถอ่ะ กำลังจะเข้าไปในพื้นที่ของสวนอีกทีนึงพื้นที่ที่มันเป็นต้นไม้เยอะๆนะ นี่อันนี้เรานั่งหันหลังก็เลยจะเห็นเป็นป้ายข้อความ สำหรับขากลับนะแต่นี่คือเราเพิ่งเข้ามาก็นั่งหันหลัง โอเควันนี้เป็นโชคดีของเราเพราะว่า แดดไม่ร้อนเห็นไหมก็จะ ล่มๆเลยมีเมฆเยอะสบายมากอันนี้ค่าเข้า คนละ300เราได้1แถม1ก็เลยเหลือคนละ150มาโซนแรกเลยโซนกระถางอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันเมื่อกี้ ก็มีช้างให้เล่น นี่เขาก็จะมีสัตว์มีอะไรต่างๆเดี๋ยวตอนท้ายของช่วงท้ายของคลิปเราจะมีลงเกี่ยวกับสัตว์นะอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ก่อน ก็โซนแรกผ่านไปนะขึ้นรถไปต่อเมื่อกี้เขาพามาแล้วก็จอดให้ก็เป็นอะไรเนี่ย สวนกระถางและสวนกล้วยไม้ เขาก็มีโชว์กระถางนะที่เห็น สูงๆนั่นคือเขาเอากระถางมาเรียงกันนะที่สวนนงนุชเนี่ยเขาทำกระถางเองด้วยเขาก็จะมีช่างที่ทำกระถางของเขา สวนนงนุชเนี่ย ก็เป็นสวนที่สวย1ใน10อันดับ คือ10อันดับสวนที่สวยที่สุดของโลกเนี่ยก็จะมีสวนนงนุชอยู่ด้วย ใครอยู่ใกล้ๆพัทยาเนี่ยมาได้สวนนงนุชเขาจะอยู่พัทยาก็มาเที่ยวได้ค่าเข้าไม่แพง ก็คุ้มค่าแก่การที่จะมาเที่ยวนะ อันนี้เดี๋ยวรถเขาไปชะลอชะลอนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไร ที่น่าสนใจบ้างในสวนนงนุช ไปก็ ช้าจัง แกเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะไปกันช้าๆ แล้วแต่พี่คนขับเลย ในสวนนงนุชเนี่ยก็จะเป็นไม้จากประเทศต่างๆมีต้นไม้จากหลากหลายประเทศนะจะมีไม้โซนร้อนโซนหนาวอะไรของเขาเนี่ยแหละแล้วเขาก็จะจัดเป็นโซนๆมีการดูแลแต่ละต้นเนี่ยจะแพงมากๆอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกที่รถวิ่งเข้ามาเนี่ยที่เป็นกระถางดำใหญ่ๆ อันนั้นต้นละแสน คือต้นละ100,000เลยนะถ้าขโมยกลับไปนี่ก็ได้หลายล้านอยู่ละ อันนี้ที่เราเห็นในรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นเขาก็จะมีรูปปั้นต่างๆจัดเรียงไว้สวยๆเลยในสวนของเขาเนี่ย ก็จะมีรูปปั้นต่างๆมีแพะมี ช้างมีไดโนเสาร์ด้วยเดี๋ยวจะมีพาไปดูไดโนเสาร์ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไปต่อกัน ข้ามมานี่เลย ตรงนี้ที่เห็นไกลๆนั่นเป็นนกฟลามิงโก้กับยีราฟ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยเพนกวิน ก็จะมีพวกรูปปั้นต่างๆเนี่ยรูปปั้นปูนี่แหละนะอันนี้ม้าลายก็เยอะมากมายเลยอันนี้ตัวอะไร meerkat ก็เรียกว่า เพลินๆดีแหละ แต่นึกไม่ออกเลยนะว่าถ้ามาตอนแดดร้อนจะเป็นไงอันนี้โชคดีมากเลยเรามาตอนไม่มีแดด ขนาดเมษาด้วยนะมาช่วงเมษา จิงโจ้ นี่ไปเดี๋ยว รถจอดให้ลงแล้วเราไปเดินเที่ยวกัน อันนี้ตัว meerkat อีกหรือแรคคูนแดงอะไรนี่แหละเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะไหนเห็นแล้วไดโนเสาร์ เดี๋ยวนี่ไงเข้าโซนไดโนเสาร์ละเขาจะมีไดโนเสาร์ด้วยรูปปั้นไดโนเสาร์ใครชอบไดโนเสาร์ก็มาดูได้เขาก็จะมีเป็น ปั้นไว้ก็คือปั้นไดโนเสาร์เนี่ยหน้าตา เป็นหลายๆแบบ แล้วก็จะมีชื่อพันธุ์เราก็สามารถมาดูชื่อพันธุ์ได้ นี่ไงอะไรเนี่ย หุบเขาไดโนเสาร์นี่ชื่อเวอร์มากหุบเขาไดโนเสาร์อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ ไปดูกัน นี่เห็นไหมไดโนเสาร์เต็มเลย ก็เยอะมาก จริงๆตรงนี้เนี่ยทางซ้ายที่เราเห็นเนี่ยนะสามารถเดินเข้าไปได้มันก็จะมีอะไรอีกเยอะเลยนี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ในสวนของนนนี่ก็จะกว้าง คือกว้างเลยนะถ้าเดินก็เมื่อยเลยแหละไม่รู้ว่ากี่ไร่เราจำไม่ได้ ถ้ามาเนี่ย ก็ออกจากพัทยาวิ่งลงมาทางตราดนะ วิ่งลงทางใต้อะทางใต้ของโซนฝั่งตะวันออกลงมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะเจอป้ายวิ่งเส้นสุขุมวิทมานี่แหละ ก็เจอป้ายก็เลี้ยวเข้ามาตามป้ายได้เลย นี่มีแพนด้ากับอูฐไม่รู้ว่าคนจัดเรียงเนี่ยมันเข้ากันยังไงนะแพนด้ากับอูฐเนี่ยอันนี้ศาลาสีเมือง นี่สวยเลยสีทองวาววับ ไปต่อกัน ก็รถนำเที่ยวที่เรานั่งเนี่ยเขาจะแวะเป็นจุดๆนะคือขับไป ถ้าแบบขี้เกียจเดินอ่ะก็นั่งได้นั่งมาแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเขาก็จอดแล้วก็ลงเดิน เขาก็จะบอกว่าให้เวลาเท่าไหร่เสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็นั่งไปต่อ นี่ไงไดโนเสาร์เต็มเลย ไม่ได้แวะดูเพราะว่าถ้าแวะดูโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะ ไม่ทั่ว ว่าก็ใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกัน ไปต่อเลยไปต่อเดี๋ยวถัดจากไดโนเสาร์จะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวอย่าลืมนะตอนท้ายเราจะมีเกี่ยวกับ สัตว์ด้วยคือนอกจากต้นไม้แล้วจะมีสัตว์ด้วยสัตว์ที่ไม่ใช่รูปปั้นนะ อันนี้วิ่งไปเรื่อยๆแล้ววนแล้วเขาก็คนขับก็พาขับวนดูนู่นดูนี่นะวิ่งไปวิ่งมากลับมาที่เดิม ถ้าเดินก็คงหลงอยู่ในนี้แหละ ไปต่อกันเยอะมากไม่รู้ว่าจำนวนรูปปั้นในสวนนงนุชเนี่ยมันกี่ตัวนะไม่รู้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการสร้าง แต่ว่าก็อลังการดีสมกับที่เป็น1 ใน 10 สวนที่สวยที่สุดของโลก คือคนบริหารจัดการเนี่ยเขาต้องเก่งมากเลยเนี่ยลองดูต้นไม้นะลองสังเกตต้นไม้สวนนงนุชเขาจะเด่นเรื่องต้นไม้ความหลากหลายแล้วก็ต้นไม้อะไรที่ยากๆเนี่ยเขาจะเพาะได้หรือว่าไม่ใช่ไม้ ของโซนบ้านเราเนี่ยเขาก็สามารถปลูกขึ้นมาได้ ไปต่อจากเมื่อกี้เป็นโซนไม้อะไรไม่รู้นี่เดี๋ยวเข้าโซนอีกโซนนึงเป็นไม้แบบ แห้งๆแบบโซนแห้งแล้งหน่อย ไปนู่นเห็นไหมสแลน กลางแดดแล้วมีคล้ายๆเฟิร์นอันนี้ ต้นอะไรเนี่ยที่รากมันใหญ่ๆ โอเคไปต่อเนี่ยให้ดูเยอะมากเลยไม่รู้ว่าถ้าซื้อเขาจะขายยังไงนะแต่ว่าก็น่าจะมีขายแหละ คือเขาปลูกก็น่าจะขาย น่าจะซื้อได้แต่ก็ไม่รู้ว่าโซนที่ซื้อต้นไม้อยู่ตรงไหน นี่ไงสวยมากเราดูไม่เป็นนะคนที่เขาดูต้นไม้เป็นเขาบอกโอ้ยเนี่ยสวยมากเลยรากใหญ่ ชวนชมชวนชมต้นชวนชมเขาบอก ต้นชวนชมที่เนี่ยสวยมากนะเห็นวิธีปลูกเขาป่ะเขาจะแขวนไว้ แล้วก็ปล่อยให้รากมันงอกออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยเอาลงดินเขาบอกว่าวิธีเนี้ยทำให้ รากของชวนชมมันสวยแต่เราไม่อินหรอกนะต้นไม้มันไม่รู้สึกสวยอะสำหรับเรานะแต่ใครชอบเขาก็จะบอกว่าสวย ไปต่อเราชอบไอ้แขวนข้างบนนี่มากกว่า ดูมันร่มรื่นเป็นต้นไม้โบราณดี ไปต่อกัน นี่ลองคิดดูถ้าเดินจะเป็นยังไงเนี่ย ขนาดนั่งรถยังเมื่อยเลย อ้าวไปต่อ เดี๋ยวอันนี้กระบองเพชรนี่ไงกระบองเพชร ก็ไม่เห็นมันจะมีเพชรอะนะแต่เขาเรียกกระบองเพชร โอเค ไปต่อไปต่อไอ้ข้างบนนี่รู้สึกเรียกหนวดฤาษีหรืออะไรก็ไม่เราก็ไม่ใช่สายต้นไม้นะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้แค่ว่าแบบนี้เรียกว่าพืชแค่นี้แหละ ไปต่ออันนี้ไม้กระถางอะไรไม่รู้ ไม่รู้ต้องใช้คนจัดการเยอะขนาดไหนถึงจะดูแลต้นไม้ทั้งหมดนี้ได้เนี่ยทั้งสวนเนี่ย ก็นั่งดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะมันเยอะมากอันนี้เป็นโซนไม้แบบน่าจะเมืองร้อนละ สวนพันไม้เลื้อยนี่ไง ไม้เลื้อยไม่รู้เลื้อยตรงไหนไม่รู้ต้นไม้ต้นไหนที่เป็นเลื้อยไปต่อไปต่ออันนี้ทางขวานี่เป็นกระถางเห็นไหมที่บอกว่าเขาทำกระถางเองด้วยแต่ลองถามคนขับแล้วเขาบอกว่ากระถางเนี่ยไม่ขาย ทำไว้ตั้งโชว์ ก็จะมีกระถางรูปทรงแปลกๆลองดูได้จะมีรูปทรงตลกตลก ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าสวยตรงไหนนะ แต่ว่า ก็คนชอบก็คงชอบแหละ อ้าวนี่เห็นไหมต้นไม้เต็มไปหมดต้นอะไรบ้างก็ไม่รู้ ใครที่ชอบต้นไม้นะ แนะนำให้มาเลยสวนนงนุชคุ้มค่ามาก เหมาะกับการสำหรับคนที่สนใจเรื่องพฤกษศาสตร์ มาดูได้ต้นไม้หลากหลาย มาแบบมาหาความรู้ว่าปลูกยังไงครับ อันนี้ต้นไม้จากที่ไหนจากประเทศอะไร ขนาดคนขับเขายังรู้ละเอียดเลยนะ เขาก็จะเล่าได้ว่าอันนี้ต้นอะไรมาจากประเทศอะไร ต้องดูแลยังไง เนี่ยโอ้โหเรียงเยอะไปหมดเลยที่เห็นเป็นกระถางแขวนอยู่ข้างบนนั่นคือกระบองเพชรนะเรียงกันเป็นกำแพงเลย คิดดูว่าเนี่ยถ้าเรามาวันแดดร้อนนี่คงแบบ หอมกรอบอร่อยเลย ดีนะแดดไม่แรง อ้าวไปต่อไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะพาเที่ยวให้ทั่วสวนเลยวันนี้ อันนี้เป็นส่วนของดอกไม้ ก็ไม่รู้ดอกอะไร เพราะว่าไม่อินอยู่ดี แต่อันนี้กลับมาไดโนเสาร์อีกแล้ว เจอไดโนเสาร์ เต็มไปหมดเลยเนี่ยไดโนเสาร์ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง อีกแป๊บนึงเดี๋ยวใกล้หมดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์ นี่มีรูปปั้นโอ้ยไดโนเสาร์เยอะไปหมดเลย เขาจะมีเป็นโซนๆนะถ้าดูตรงป้ายอ่ะเขาจะมีเขียนไว้ว่าโซนนี้เป็นโซนอะไรมันจะเป็นป้ายหินใหญ่ๆแต่ว่าอ่านไม่ทันอ่ะ เราก็นั่งไปด้วยถ่ายไปด้วย ไปต่อเลยไปต่อเลยไปเรื่อยๆนี่ไดโนเสาร์เต็มสวนไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไงอันนั้นตัวบินมีไดโนเสาร์ตัวบินด้วย โอเคใกล้ถึงละใกล้จะรอบสวนละ จริงๆแล้วถ้าเป็นสวนเนี่ยเราจะชอบสวนที่เป็นสวน แบบธรรมชาติมากกว่านะสวนที่ไม่ใช่สวนจัดอันนี้มันก็จะเป็นสวนจัดเราจะชอบสวนที่เป็นแบบไม้ ครึ้มๆรกๆสักหน่อยไม่ใช่รกแบบ สกปรกนะรกแบบเป็นป่าๆเมื่อกี้เห็นบ่อน้ำด้วยในบ่อน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูมันจะมีปลาดุกยักษ์หรือปลาช่อนยักษ์อะไรนี่แหละ ปลาช่อนแอฟริกาปลาช่อนอเมซอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู แป๊บหนึ่งอันนี้ขอนั่งรถให้ทั่วๆก่อนโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเสือ หรืออะไรไม่รู้ อ้าวไปต่อไปต่อ คือถ้าคนที่ชอบสายพฤกษศาสตร์มาน่าจะชอบนะเพราะว่าดูจากต้นไม้อะไรเนี่ยเยอะมากไอ้ต้นนั้นไม่ใช่นะอันนั้นเสาไฟฟ้า อันนี้นกเทอราโนดอนเหรอเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไดโนเสาร์เหมือนว่าเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย ไปต่อ นั่งแล้วก็งงนะไม่รู้เมื่อไหร่ถึงสักทีแล้วก็ไม่รู้เขาวนยังไงเราก็วนไม่เป็น นี่มาถึงอีกโซนหนึ่ง อันนี้โซนอะไรเนี่ย โอ้มีไดโนเสาร์กลางปีกตัวใหญ่ด้วย อ้าวไปต่อ อันนี้รถเขาก็พาเที่ยวนะเราก็ ดูวิวไป เพลินๆ อ้าวถึงโซนของกินแล้ว ในนี้ก็มีของกินนะถ้ามาแล้วไม่ได้กินอะไรมาก่อนเขาก็จะมีของกินขาย มาหาอะไรกินได้ โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูสัตว์กันนี่โซนสัตว์ อันนี้เรามาเลี้ยงปลาที่เราบอกปลาช่อนอเมซอนหรือปลาอะไรนี่แหละเขาจะมีปลาทูให้ นี่มีปลาทูขาย20 บาท แล้วก็จะเอาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดไม่ใช่เบ็ดตกปลามันขึ้นมานะเบ็ดที่แบบให้ปลามันกินอาหาร อ้าวนี่กินเลย หย่อนลงไปปลาทูตัวหนึ่ง20 บาท อ้าวมากินเลยปลาช่อนยักษ์ ไม่รู้คนตกไปจะเป็นไงอ้าวแป๊บเดียว นี่ฟึบเดียวก็20 บาทจบกันหมดซะละ อ้าวไปดูตรงนี้ต่อเป็นนกแก้ว ไม่รู้เรียกนกแก้วมาคอหรืออะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ดีก็นกแก้วแหละเขาก็จะมีอาหารให้เราก็ซื้ออาหารเป็นอะไรเนี่ย เม็ดทานตะวัน นี่เม็ดทานตะวันก็ให้ตัวนู้นเอามาให้ตัวนี้เขาก็จะมีหลายๆตัวนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คุมอยู่ นี่ไงกินไปเลย แต่ว่ามันกินช้าไม่ค่อยสนุกเลยเหมือนว่าคนให้เยอะไปแล้วมันอิ่มแล้วอ่ะ ให้อาหารนกแล้วไม่ค่อยสนุก แต่ก็ลองไปดูนะน่ารักดี นี่ไงนกแก้ว อ้าวนี่อีกตัวหนึ่ง กินไปเลย ดูกินขนมละ ไม่ยอมกินไอ้เม็ดทานตะวันแล้วกินขนมถุงซะละ ไม่กินเนี่ยดูดิ สุดท้ายเราต้องเอาขนมนกมากินเอง แล้วก็ลองกินละไม่อร่อยไม่เหมือนขนมถุงที่ขายสำหรับคนโอเคมาดูต่ออันนี้เป็นช้าง มีโซนช้างด้วย ใครชอบช้างก็มาแวะดู นี่ช้างเหมือนว่าเขาจะไว้จัดแสดงอะไรสักอย่างแต่ว่าเราก็ไม่ ได้ดูนะแล้วก็ไม่ได้ถามด้วยว่ามีเป็นการแสดงอะไร นี่ช้างเต็มไปหมดแล้วก็ลูบๆได้เข้าไปใกล้ๆไปลูบได้แต่ว่าอย่าไปตีนะ นี่ลูบๆเล่นได้ ก็ไม่ดุแต่อย่าไปตีมันเดี๋ยวมันตกใจกลัว อันนี้ก็ประมาณนี้แหละดูสิช้างเยอะมากเลย นี่ ช้างเต็มไปหมดนอกจากช้างแล้วยังมีสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วยนะนี่เลยโซนรถเหมือนว่าเจ้าของสวนนงนุชเขาสะสมรถมั้งเขาก็มีเอามาจอดเรียงไว้เนี่ยไม่รู้จะดูเอาอะไร ก็คนชอบก็คงชอบแหละแต่ว่าเราก็ เฉยๆอ่ะ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูนะแนะนำว่า มาลองสัมผัสบรรยากาศของสวนที่สวย1 ใน 10ของโลกกันในราคาที่สัมผัสได้โอเคไปก่อนละไว้รอบหน้าถ้าไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะพาไปอีกบ๊ายบาย